สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลั่นทุ่งทุกคนครับ วันนี้เช้าวันที่เก้า มิถุนาสองห้าหกหกครับ ทำวัคซีนไก่นะครับ วัคซีนหลอดลมอักเสบและนิวคาสเซิลนะครับ นี้เป็นไก่ที่ผมฝากผสมนะครับ มีอยู่สามตัวสี่ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะไม่ค่อยแข็งแรงผมก็เลย เอาอนุบาลไว้ในกรงก่อนนะครับนี่ครับ ก็มีสามตัวก็ทำกันสามตัวนี่แหละครับ โอเค นี่ครับ ก็ วัคซีน นิวคาสเซิล และหลอดลมอักเสบนะครับ นี่ก็ วัคซีนตัวนี้ก็เป็นวัคซีนของหลวงนะครับ ผมก็ไปขอมาจาก สำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะครับ ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นสำนักงานปศุสัตว์อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ เดินเข้าไปหาท่าน ปศุสัตว์ อำ อำเภอนะครับ ว่าเราขอแจ้งความจำนงว่า ต้องการวัคซีนนิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบ หรือว่าวัคซีนอะฮิวานะครับ เพื่อที่จะ ไป ใช้กับ ไก่ที่บ้านเรานะครับ เพราะว่าทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอท่านก็จะมีวัคซีนพวกไก่หมู กระบือแพะแกะนะครับ เราเหล่านี้นะครับไว้ให้บริการประชาชนหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับอยู่ตลอดนะครับ ก็ ข้อดีในการทำวัคซีนนิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบในไก่เล็กแรกเกิดอายุ ไม่เกินเจ็ดวันหรือหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ เพื่อ เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคนิวคาสเซิล โรคหลอดลมอักเสบนะครับ เพราะว่าไก่ในระยะนี้นะครับ ก็ จะเป็นพวก เขาเรียกว่าอาการแบบยืน หายใจแบบว่า ยืนแล้วก็เงยเงยหน้าขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็กินอากาศนะครับ พวกนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกหลอดลมอักเสบนะครับ มันก็จะมีผลหลายอย่างนะครับ ถ้าเราทำไว้เป็นการป้อง ป้องกันไว้แต่แรกนะครับ ก็จะดี เพราะว่าทุกวันวันนี้นะครับ ไก่ มันเป็นสัตว์ มูลค่าเพิ่มนะครับ อย่างเนี้ย เป็นไก่ที่ผมฝากผสมนะครับ คอก คอกหนึ่งนะครับ เจ็ดพัน บาท ผมได้ลูกไก่มาสี่ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็ จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ผมก็เลยแยกออกจากเพื่อนไปนะครับ อนุบาลไว้ต่างหากนะครับ พวกนี้ก็ ก็เป็นไก่ที่แข็งแรง ผมก็จะมี กรง อนุบาลนะครับ ให้เขาได้เดินเล่นนะครับ นี่ครับ ก็ โอเคครับผม ฝากติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ